จังอต้องตื่นไปทำงานทุกวันออกจากบ้านก็เจอแต่ฝุ่นมลพิษชีวิตกรเร่งรีบก <c oughs> ินกินงานงานโอ้ยไม่ไหวแล้วชีวิตต้องวนเวียนแบบนี้ทุกวันไม่มีเวลาดูแลตัวเองในทุกๆวันเราต้องรับสารพิษและสิ่งแตกปลอมเข้าไปในร่างกายเบอร์รี่เอสช่วยได้ ด้วยคุณค่าจากสารสกัด13ชนิดลบริ้วรอยหมองคล้ำและยังต้านอนุมูลอิสระฟื้นฟูเซลล์บำรุงเลือดและที่สำคัญช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายถึงจะมีเวลาดูแลตัวเองน้อยก็ให้เบอร์รี่เอสช่วยคุณจบทุกปัญหาแค่ซองเดียวกำจัดสารพิษในร่างกายแค่ชงดืง่มก็ล้างพิษภายใน5นาทีเช่นจรงเนี่แหละสิ่งดีๆที่เราต้องการ Bury S